อยากทำตั้งนานแล้วแต่ว่าเราไม่มีเราไม่มีมะพร้าวทึนทึกมะพร้าวทึนทึกคือมะพร้าวแบบนี้ค่ะหน้าตาที่มันแก่ๆออกหน่อยเนาะแล้วเขาเอามาขูดขูดอะค่ะ เราไม่มีแต่วันนี้เพิ่งหาได้เพิ่งหามะพร้าวนี้ได้ก็เลยอยากกินด้วยก็เลยมาสอนทำเลยนะคะแล้วมันมันทำง่ายมากอะ แล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมโบราณที่ ที่หากินยากเนาะ นี่กุ้งก็เลยเห็นว่าทำง่ายก็เลยมาสอนนะคะแต่มะพร้าวทึนทึกเนี่ยหนึ่งลูกนะคะก็มาขูดใช้ใช้ที่ขูดมะพร้าวอะค่ะขูดให้มันถึงแบบอย่าให้ถึงกะลาเนาะมันจะได้ไม่ดำเนาะแล้วอันเนี้ยกุ้งก็ขูดไว้แล้วก็มา มะพร้าวทึนทึกหนึ่งลูกเนาะแล้วก็เราก็ มาขูดแล้วก็ใช้ใช้เกลือค่ะใช้เกลือหนึ่งช้อนชา เอาเกลือโรยเข้าไปในนี้แล้วนะเอาเกลือโรยเข้าไปในนี้แล้วคลุกๆให้เข้าเข้ากันเค็มนิดหน่อยแล้วเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่า เรามาดูส่วนผสมกันว่ามันไม่มีอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยนะสาคูที่เป็นสีเขาก็มีอะค่ะกุ้งก็เลยใช้สาคูสีเขียวเลยเนาะเพราะว่าแต่เราก็ใช้น้ำใบเตยช่วยด้วย มันเราจะได้ไม่ต้องมาผสมสีอีกแล้วเนาะอันเนี้ยเอาเม็ดสาคูอะค่ะไปล้างให้สะอาดแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะสะเด็ดน้ำแล้วเนาะสองอ่าสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะแล้วก็ จะทำไปด้วยพูดไปด้วยเลยเนาะใส่กระมังเตรียมที่จะกวนเลยนะคะแล้วก็น้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าก็ น้ำเปล่าก็สามร้อยยี่สิบกรัมเท่ากันนะคะใส่ไป อันนี้แต่ว่าเทคนิคของกุ้งก็คือเฮ้ยเราเราเราโบ๊ะมะพร้าวแล้วอะเราโบ๊ะมะพร้าวแล้วมันมีน้ำใช่ไหมกุ้งก็เลยเอาน้ำมะพร้าวผสมกับน้ำสะอาดอะค่ะจำนวนห้าร้อยห้าสิบกรัมผสมเข้าไปเลยน้ำมะพร้าวในนี้เราจะได้ไม่ต้องทิ้งเนาะ เราก็ใช้เข้าไปเลยอันนี้ค่ะ เราก็จะใส่ไปเลยนะคะแล้วเอาขึ้นตั้งไฟนะคะเอาขึ้นตั้งไฟกวนจนกระทั่ง ไปดูกันเลยเนาะกุ้งจุดเตาเลยนะคะ เราก็จะเอาไฟพอดีพอดีนะคะไม่ต้องแรงไปแล้วก็กวนจนกระทั่งเม็ดสาคูเขาใสนะคะพอเม็ดสาคูเขาใสเนี่ยเราก็จะใส่น้ำใบเตยนี่นะคะน้ำใบเตยคั้นข้นๆหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งร้อยกรัม พอกวนจนกระทั่งเขาใสข้นเข้ากันดีแล้วเราก็ค่อยมาใส่น้ำตาลทรายอะค่ะ น้ำตาลทรายสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะสามร้อยยี่สิบกรัมนะจ๊ะอันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเพราะว่าเขาใส่ตอนที่สาคูเขาสุกแล้วถ้าเราไปใส่น้ำตาลก่อนเนี่ยสาคูเขาจะไม่สุกเนาะ แล้วก็ใจเย็นๆกวนไป พอพอกวนจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่าเหนียวเหนียวพอที่จะปั้นเป็นก้อนๆได้แล้วอ่ะเราก็ปั้นไปใส่มะพร้าวขูดที่เรา ที่ที่เราขูดไว้ตะกี้แค่นั้นนะคะก็เสร็จเลยแค่นั้นเอง อันนี้เราต้องคนตลอดเวลานะคะเพราะว่าห้ามละไปไหนเลยนะคะ ห้ามละไปไหนเลย คนจนกระทั่งเขาใสเนาะใสแล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยตามไปเนาะ พอใส่แล้วกวนต่อกวนต่อจนกระทั่งเขาสุกดีแล้วค่อยใส่น้ำตาลทีหลังเนาะใส่น้ำตาลทีหลังสุด อันนี้กุ้งก็ใช้ไฟ เตาที่บ้านอันนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่กุ้งก็เลยใช้ไฟแรงเต็มที่เลยเนาะ กวนจนกระทั่งให้เขาใสนิดนึงนะคะ กวนพอใสใส่น้ำใบเตยกวนให้เข้ากันใส่น้ำตาลกวนต่อจนกระทั่งเหนียวมากๆยกลงเนาะ แล้วก็ใช้ช้อนกาแฟตัก นี่บางส่วนเริ่มใสแล้ว เห็นชัดไหมคะทางบ้าน เขาเริ่มข้นแล้วกุ้งมันยังไม่ใสดีเลยค่ะมันมันยังไม่ใสดีแล้วกุ้งจะใส่น้ำใบเตยไปแล้วแล้วกันนะมันเหมือนว่าจะแค่น่ะมันเหมือนว่าจะแค่นะคะ มันเหมือนว่าจะแค่หน่อยเนาะเราก็ใส่น้ำใบเตยไปเลยแล้วกันเนาะกวนต่อให้เขาใสเนาะ มันเหมือนว่าน้ำน้อยเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวนะต้องยืนต้องใช้พลังแล้วค่ะเขาเริ่มเขาเริ่มงวดแล้วอะ หอมน้ำใบเตยและสีสวยขึ้นเนาะ ใช้ไฟไม่ต้องแรงนะคะถ้างั้นเราเราจะกวนให้เขาไม่ทันมันจะไหม้ซะก่อนเนาะ เหมือนมันยังไม่ กวนไม่ไหวอะค่ะท่านผู้ชมมันหนืดมากเลยอะ เดี๋ยวเราลองทำตามสูตรเขาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้าเราใส่น้ำปุ๊บมันก็จะเหลวแล้วปั้นไม่เป็นก้อนอีกเนาะ เดี๋ยวกวนให้เขาใส่นิดนึงแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเพื่อจะน้ำตาลเขาคงจะช่วยให้เราเป็นเป็นน้ำขึ้นนะเนาะ <laughs> เหนียวแล้วอะ ใส่แล้วนะคะนี่เนาะเห็นไหมเขาเริ่มใสเล็กน้อยแบบไม่ใสไม่ใสจนหมดอะเนาะมันไม่ใสจนหมดอะแต่ว่ามันก็เริ่มใสแล้วทีนี้กุ้งก็จะเริ่มใส่อันนี้เลยนะคะใส่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะเมื่อกี้กุ้งบอกผิดปะ มีมีสาคูนะคะสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะน้ำตาลทรายสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะ น้ำใบเตยหนึ่งร้อยกรัมน้ำสะอาดห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เอออันนี้เราใส่น้ำตาลแล้วเขาคงจะแบบว่า ช่วยทำให้แบบว่า เป็นน้ำดีขึ้นเนาะ กวนต่อจนเขาเหนียวนะคะ เออนี่รู้สึกว่า ดีขึ้นง่ายขึ้นเนาะ ง่ายขึ้น เพราะว่าน้ำตาลไปช่วยทำให้เขา เหลวขึ้นเนาะ สีสวยเนาะ แต่ใช้พลังอะค่ะ เขาบอกว่ากวนต่อจนเหนียวมากๆเหนียวมากๆนะคะแล้วก็ยกลงปิดเตานะคะ อันนี้เหนียวมากๆหรือยังเนี่ยเหนียวมากแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ เรามาลุ้นแล้วจัดใส่ถ้วยกันนะคะ คือจะเสร็จแล้วเนี่ย มันทำง่ายมากเลยอะ แล้วเขาเรียกว่าเป็นขนมโบราณเนาะ ขนมโบราณที่ อันนี้กุ้งจะปิดเตาแล้วนะคะ กุ้งจะพอแล้วนะ เพราะว่าเขาใส่แล้วนะคะ เขาใส่แล้วเนาะ แล้วก็เหนียวพอแล้วเนาะ ถ้าเขาเย็นคงจะเหนียวกว่านี้อ่ะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยนะคะ เราไปจัดใส่ ก็จะตักเป็นก้อน แบบนี้นะคะ แบบนี้ คลุกใส่มะพร้าวไปเลยนะคะ คลุกใส่มะพร้าว แบบนี้ค่ะ ทำให้เขาเป็นก้อนแบบนี้ เขาถึงเรียกว่าขนมหยกมณีอ่ะ สวยเนาะ สวยอ่ะ กุ้งใช้ช้อนแบบนี้เลยรายการใหญ่ดี แต่ว่าคุณก็ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องไป เอ่อ ไม่ต้องว่าคำใหญ่นะคะ ไม่ต้องตักคำใหญ่นะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเนาะ พอจัดใส่จานเสร็จก็เดี๋ยวกุ้งเสร็จแล้วกุ้งจะไปเขียนสูตรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมกันนะว่ามันอร่อยเปล่าอ่ะ เนาะ ชิมกันว่ามันอร่อยหรือเปล่า ทำแบบนี้ คลุกมะพร้าวแบบนี้ มะพร้าวเวลาขูด อันนี้มะพร้าวที่เราขูดนี่เราผสมเกลือไปแล้วนะคะ ผสมเกลือไปหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้เขาเค็มปลาแรมปลาแรมเนาะ ให้เขาเค็มปลาแรมปลาแรม แบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวกุ้งจะลองจัดใส่ถ้วยเนาะ อืม จริงๆแล้วกุ้งไม่มี ไม่มีถ้วยพลาสติกอะค่ะ กุ้งก็เลยใช้ถ้วยตะไลแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองจัดใส่ถ้วยตะไลแบบนี้เนาะ เพื่อเขาจะแบบว่า เผื่อจริงๆแล้วถ้ามีงานค็อกเทลหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะจัดได้นะ เนาะ มันก็สวยไปอีกแบบอะ มันก็สวยไปสวยงาม สวยงามน่ากิน <laughs> สวยงามน่ากิน เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ชิมให้ดู ถ้าคุณว่ามันอร่อยนะ คุณก็ไปทำขายได้เลยเนาะ เหงื่อกุ้งเต็มหน้าเลยอะ เดี๋ยวกุ้งจะลองชิมนะคะ จะลองว่ามันอร่อย หวานมันพอดีหรือเปล่า อร่อยมาก นุ่มมาก สาคูนุ่มนิ่มมาก แล้วก็อร่อยเค็มปลาแรมปลาแรมจากเกลือและอร่อยจากมะพร้าวขูดเนี่ยค่ะ อืม อร่อยจริงๆ สวยด้วย ทำง่ายด้วยนะคะ เอาไปทำขายได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวครูกุ้งจะไปเขียนสูตรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งจะมาทำต่อให้มันเสร็จนะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจทุกสิ่งทุกอย่างอ๋อถ้าใครชอบอาศาสตร์นวดหน้าเคาะหน้าเรียวนะคะไปเรียนได้นะคะในเพจนี้นะคะเพราะว่ากุ้งเอาลิงก์มาแปะแล้วก็ปักหมุดมาให้แล้วนะคะศาสตร์ สอนนวดหน้าเคาะหน้าเรียวให้เป็น V shape อะนะคะกดจุดกัวซาที่ต่อมน้ำเหลืองเรียนฟรีๆได้เลยค่ะเรียนฟรีได้เลยนะคะถ้าใครชอบ คือกุ้งสอนแบบละเอียดจนขนาดคุณเอาไปเปิดร้านได้เลยนะคะเรียนฟรีๆได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าสอนมาห้าปีแล้วก็เลยเอาเอาลิงก์ทั้งหมดอยู่ในที่อยู่ใน YouTube เอามาแปะไว้ให้ในเพจนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ ไปเรียนได้เลยไปดูแลตัวเองก็ได้หรือจะไปนวดเพื่อหารายได้เพิ่มก็ได้นะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณคุณยุพินขอบคุณคุณเวียงทองนะคะที่ดูจนจบนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะไปเขียนสูตรไว้ให้ใต้คลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ